สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 5 นะคะ ต่อในเรื่องของรูปเรขาคณิตที่คล้ายกันนะคะ วันนี้เขาบอกว่าจากรูปนะคะ ตัวอย่างที่ 1เขาบอกว่ารูป BRWN นะคะ ก็คือ brown และรูปอะไรคะห้าเหลี่ยม flash นะคะ FLASH เนี่ยนะคะ เป็นรูปที่คล้ายกันเขาบอกว่าจากรูปเนี่ยเขาบอกว่าบอกแล้วใช่ไหมคะว่า 2 รูปนี้มีความคล้ายกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาในข้อนี้ก็คืออะไรคะ จงหาขนาดของมุม R มุม W มุม N มุม F มุม A แล้วก็มุม H นะคะ ทั้งหมด 6 มุมนะคะ ในที่นี้เราก็จะมาเริ่มการหามุม ในที่นี้โจทย์บอกว่าอะไรคะเราก็บอกเนื่องจาก รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ห้าเหลี่ยม บาว มีความคล้ายกับอะไรคะแฟต สองรูปนี้มีความคล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะมาหามุมกันนะคะ จากในรูปนี้นะคะ เราจะเห็นว่า มุม B มีความคล้ายกับมุมอะไรคะ มุม F ใช่ไหมคะ ขออนุญาตขยายนิดนึงนะคะ แล้วก็บอกจากรูปมุม B มีขนาดมุมเท่ากับมุมเลยคะ มุม F นะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ140 องศา และก็มี มุม R เท่ากับมุม L ก็คือเท่าไหร่คะ110 องศา และก็จะมีมุม O เท่ากับมุม A คือ 50 องศา และก็ จะมี มุม W เท่ากับมุม S นะคะ ก็คือ 150 องศา หลังจากนั้นนะคะ มุมที่เหลือที่ต้องมีขนาดเท่ากันก็คือมุม N ก็ต้องเท่ากับมุมเลยคะมุม S แต่เราไม่รู้ขนาดของมุมคือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูเลยค่ะ เขาบอกว่ามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยนะคะ ถ้าเราแบ่งดีๆเนี่ย เราจะแบ่งได้เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก็คือกี่รูปคะ1รูป 2 รูปและก็3รูปใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอขยายนะคะ เราจะแบ่งได้ทั้งหมด3รูป ซึ่งมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ1รูปเนี่ยมีขนาดของมุมภายในก็คือเท่าไหร่คะ180 องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งรูปห้าเหลี่ยมออกเป็นทั้งหมด3รูปนี้นะคะ ก็เกิดจาก 180 คูณ 3 เพราะฉะนั้นมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ540 องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะจากตรงนี้นะคะ เราก็บอกว่า เนื่องจาก มุม ภายในของ รูป ห้าเหลี่ยม รวมกัน เท่ากับ 540 องศา เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเอามุมที่เราได้มา 4 มุมทั้งหมดเนี่ย มาทำไมคะ บวกกัน ดังนั้นก็จะได้เป็น 140 บวก 110 บวก 50 บวก 150 นะคะ ก็จะได้ขนาดของมุมทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะ 450 องศา หลังจากนั้น หาขนาด ของ มุมที่เหลือ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็จะได้เป็น 540 ลบด้วย 450 ก็จะได้เท่ากับ 90 องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุม N เท่ากับมุม S ก็คือเท่าไหร่คะ 90 องศานั่นเองหลังจากนั้นเราก็จะมาตอบค่ะ ในที่นี้โจทย์ให้เราหามุม R มุม R เราหามาแล้วคือเท่าไหร่คะ 110 องศา มุม W เราก็หามาแล้วก็คือ 150 องศา มุม N หามาแล้วคือเท่าไหร่คะ 90 องศา มุม F หามาแล้วก็คือ 140 องศานะคะ มุม A หามาแล้วนะคะ ก็คือ 50 องศา และสุดท้ายก็คือมุม S นะคะ ที่เราหามาได้สักครู่นี้ก็คือ 90 องศา เสร็จแล้วค่ะ